วัสดุที่ใช้ทำป้ายติดคอเสื้อมีอะไรบ้าง ป้ายติดคอเสื้อเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยบ่งบอกถึงแบรนด์ สร้างความแตกต่าง และแสดงข้อมูลสำคัญของเสื้อผ้า เช่น ขนาด วัสดุ หรือคำแนะนำในการดูแลรักษา การเลือกวัสดุที่เหมาะสมสำหรับป้ายติดคอเสื้อไม่เพียงแต่ส่งผลต่อความสวยงาม แต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกของผู้สวมใส่ด้วย ในบทความนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับวัสดุยอดนิยมที่ใช้ทำป้ายติดคอเสื้อ หนึ่ง ผ้าซาติน สัตว์ คุณสมบัติ ผิวเรียบลื่น เงางามสัมผัสนุ่ม ไม่ระคายเคืองผิว เหมาะสำหรับเสื้อผ้าพรีเมียม เช่น ชุดราตรี เสื้อเชิ้ตแบรนด์หรูแบรนด์ที่ต้องการเพิ่มความหรูหราให้สินค้า สอง ผ้าฝ้าย คาเทิล คุณสมบัติ เนื้อผ้านุ่ม ระบายอากาศได้ดีไม่ทำให้ระคายเคืองต่อผิว เหมาะสำหรับเสื้อผ้าสำหรับเด็กเสื้อผ้าลำลองที่ต้องการเน้นความสบาย สาม ผ้าไนลอน ไนล่าน คุณสมบัติ ทนทานต่อการใช้งานพื้นผิวเรียบ ดูทันสมัย เหมาะสำหรับเสื้อผ้ากีฬาเสื้อผ้าทนทาน เช่น ชุดทำงาน สี่ เทพพิมพ์ Printed Ribbon คุณสมบัติ มีความยืดหยุ่น และบางเบาพิมพ์ลาย หรือข้อความได้หลากหลาย เหมาะสำหรับเสื้อผ้าลำลอง หรือเสื้อผ้า ดี ไอ วาย ห้า ป้ายสกรีน Heat Transfer คุณสมบัติ ไม่มีการเย็บติดโดยตรงเรียบเนียนไปกับเนื้อผ้า เหมาะสำหรับเสื้อยืด เสื้อกีฬา หรือชุดชั้นในเสื้อผ้าที่ต้องการความสบายเป็นพิเศษ หก วัสดุรีไซเคิล Recycled Material คุณสมบัติ ผลิตจากวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์แบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน เหมาะสำหรับแบรนด์รักโลกเสื้อผ้าสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การเลือกวัสดุที่เหมาะสมกับแบรนด์ การเลือกวัสดุสำหรับป้ายติดคอเสื้อควรพิจารณาจากปัจจัยดังนี้ หนึ่ง ภาพลักษณ์ของแบรนด์ เลือกวัสดุที่สื่อถึงเอกลักษณ์ เช่น ซาตินสำหรับแบรนด์หรู หรือวัสดุรีไซเคิลสำหรับแบรนด์รักโลก สอง ความสบายของผู้สวมใส่ เลือกวัสดุที่ไม่ระคายเคืองผิว เช่น ผ้าฝ้าย หรือซาติน สาม ความทนทาน วัสดุอย่างไนลอน หรือป้ายสกรีนเหมาะสำหรับเสื้อผ้าที่ต้องซักบ่อย เคล็ดลับเพิ่ม สี่ ให้บทความหนึ่ง ใส่ keyword ที่เกี่ยวข้อง เช่นวัสดุทำป้ายติดคอเสื้อ ป้ายคอเสื้อเลือกวัสดุอย่างไร ป้ายเสื้อผ้าคุณภาพ สอง จัดโครงสร้างบทความให้อ่านง่าย ใช้หัวข้อย่อย เอฟ สอง เอฟ สาม และทำ list ให้เป็นระเบียบ สาม เพิ่มรูปภาพตัวอย่าง เช่น รูปป้ายจากวัสดุประเภทต่างๆ สี่ ใส่ลิงก์ภายใน และภายนอก เช่น ลิงก์ไปยังบทความวิธีออกแบบป้ายคอเสื้อ หรือเว็บไซต์ผู้ผลิตป้ายเสื้อ บทความนี้ไม่เพียงช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องวัสดุป้ายคอเสื้อ แต่ยังช่วยให้เว็บไซต์ของคุณมีโอกาสติดอันดับบน Google มากขึ้น